เขายิงกันค่ะ นางก็เลยบอกว่า เออ เขายิงกันค่ะ เขาสิกลับบ้านเฮา แกก็บอกว่าบ่อยากมาหาเช้ากินค่ำ เออ บ่อยากให้ลูกกับเมียลำบาก อยากหาเงิน ค่ะ ติดต่อประมาณชั่วโมงหนึ่ง หรือติดต่อบ่ได้ชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมง แกก็สิหาวิธีโทรส่งมาบ้าน ของเมียก็มานอนเลยค่ะ เมื่อคืนเลย
เตรียมแล้วแหละ เตรียมที่จะช่วยเหลือเนาะ แต่ว่ามันเป็นสงครามเนาะ จากที่ดูข่าวเนาะ มันเป็นสงครามแล้ว
ค่ะ ลูกก็บอกลูกว่าพ่อเฮ็ดงาน พ่อหลบอยู่ใน ค่ะ อยู่กับลูกชายตลอด แฟนบ่ให้ไปเฮ็ดงาน ก็อยู่กับลูกค่ะ เลี้ยงลูกอยู่ตลอด ค่ะ
อันนี้เป็นเพียงแต่ข่าวที่เพื่อน ไม่ ที่เพื่อนส่งมาจากอิสราเอลมาบอก
ค่ะ
ไม่ แต่ว่าเขาจะรอหรือเปล่า เดี๋ยว แต่ว่ามันมีบ้านของเขาบอกนะ เราสองคน แล้วว่าติดต่อที่ว่าติดต่อลูกไม่ได้ทีแรก
แล้วติดต่อได้ทุกคนไหมคะ
ติดต่อได้อยู่จ้ะ ลูกก็ว่าบ่ต้องคิดนำหลายดอกว่า จากหม่องที่เขาอยู่ภาคใต้อยู่แม่
ไม่ แต่ว่าเขาจะรอหรือเปล่า เดี๋ยว แต่ว่ามันมีบ้านของเขาบอกนะ
ที่สำคัญติดต่อหน่วยงานราชการ
เราสองคน แล้วว่าติดต่อที่ว่าติดต่อลูกไม่ได้ทีแรก
แล้วติดต่อได้ทุกคนไหมคะ
ติดต่อได้อยู่จ้ะ ลูกก็ว่าบ่ต้องคิดนำหลายดอกว่า จากหม่องที่เขาอยู่ภาคใต้อยู่แม่
วันนี้อย่างนี้นะครับ ผมนายอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ วันนี้ อันนี้ท่านนายกเราบุรีรัมย์นะครับ ก็ให้นายอำเภอเนี่ยไปสอบถามถามข่าว
แม่คือแบบว่าท่านใดยังหลอกวางที่ลูกอะ คือว่าเขาก็ไปทำงานอยู่ อยู่จาก
เราก็ไม่ได้เห็นเนาะ เราก็ห่วงเนาะ ไกล เขาบอกว่าไกล เราก็ไม่รู้ไกลแค่ไหน
วางสารจ้ะ
แต่พอรู้ข่าวว่าปลอดภัยก็ดีใจ
ท่านใดมีหยัง สงครามเนาะ
นี่ กลับบ้านไหมล่ะ ขอกลับบ้านไหมล่ะ
หาละจ้าค่ะ แล้วอีก 2 มกรา
ลูกชายเขาก็ได้ปีเดือนนึงค่ะ
แล้วเนี่ย
เดือนอีกคน
ไปเดือนตุลาเนี่ยค่ะ 3 ปี
แล้วชวนกันไปเหรอคะ
ขึ้นไปคนละเที่ยละนี่
ผู้นี้ผู้มีไรนี่ เดือนมกรานี่ครบ 5 ปี
พฤษภาปีหน้า
ปีก็ได้กลับแล้วชวนเพื่อนไป
ผู้ใดชวนหนูไป
เห็นไหมพอเวลาเห็นคนหลังมัน โอ้มันขอไปหาทำไมเนี่ย
เสียเงินเยอะด้วย
เขาก็โทรไปหาตะวันเขาบอกว่าไอ้นี่ดอกเบี้ย
รับไปโหลด
ขึ้นไปแบบ
ครับคืออย่างนี้นะครับจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจากข้อมูลที่ มีคนไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยจำนวน 1,189 คนนะครับซึ่งจากข้อมูลที่เราได้รับจากกระทรวงแรงงาน นะครับซึ่งก็มาจากต่างประเทศเหมือนกันก็คือมาจากอิสราเอลนะครับเราจะมีฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลณกรุงเทลอาวีฟนะครับ ก็ไม่มีคนบุรีรัมย์ ที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหรือว่าถูกจับเป็นตัวประกัน แต่เมื่อเช้านี้นะครับช่วงเช้าเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีญาติของแรงงานเนี่ยไป ยื่นขอ ให้ติดตามช่วยเหลือแรงงานที่ติดต่อไม่ได้นะครับซึ่ง มีจำนวนทั้งสิ้นตอนนี้5รายครับ5รายซึ่งเราเองก็ ประสานหน่วยงานส่วนกลางนะครับทางกระทรวงแรงงานเพื่อติดต่อ แรงงานทั้ง5รายนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคาดว่า ส่วนหนึ่งก็ ต้องยอมรับว่าการสื่อสารตอนนี้ในต่างประเทศในอิสราเอลเนี่ยอาจจะ ยังไม่สมบูรณ์นะครับการติดต่อไม่ได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้อง ได้รับอันตรายนะครับ การลงพื้นที่วันนี้ก็มีภาคส่วนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ทางเหล่ากาชาดนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดแล้วก็ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงมาให้กำลังใจ นะครับซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีนะครับในระหว่างที่เราลงมาเนี่ย ในเคสที่เราจะเตรียมลงไปเยี่ยมเนี่ยปรากฏว่าได้รับรายงานมาว่าติดต่อได้แล้ว นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ ไม่อยากให้ตื่นตระหนกนะครับเรื่องนี้ก็เราพยายามช่วยที่สุดเพียงแต่ว่า ในเคสที่ติดต่อไม่ได้เนี่ยอาจจะมี ประเด็นอะไรที่อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของเทคนิคครับ ครับ ก็ให้กำลังใจกับญาติพี่น้องนะครับไม่ว่าจะ ที่ไปติดต่อที่สำนักงานแรงงานสำนักงานจัดหางานหรือหน่วยงานกระทรวงแรงงานในจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าไม่ได้ไปติดต่อนะครับเราเองเราก็ประสานงานตลอดเวลาโดยผ่านทางอาสาสมัครแรงงานนะให้ช่วยสำรวจว่า มีแรงงานที่อยู่ในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านเนี่ยมีใครได้รับอันตรายหรือมีความประสงค์จะกลับเดินทางกลับประเทศไทยหรือไม่